รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันทึกคนดีวิถีพอเพียงครับ รายการเราเป็นรายการสารคดีส่งเสริมสังคมเพื่อเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษา เพราะพระองค์ท่านเป็นแบบอย่างที่ยิ่งใหญ่ให้กับพวกเราได้เดินรอยตามแนวทางการใช้ชีวิตครับ เรามีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งมาเล่าให้ฟัง คนหนึ่งพลิกชีวิตมาช่วยเด็กด้อยโอกาสในเมือง อีกกลุ่มหนึ่งพลิกชีวิตปลดหนี้จากแค่การทำบัญชีง่ายๆครับ
คำว่าเกษียณนั่นคือเกษียณในหน้าที่ แต่คำว่าครูไม่มีคำว่าเกษียณนะครับ สอนจนกว่าเราจะหมดแรงไปเลย ที่ผมทำตรงนี้ภูมิใจได้ความสุข
ความสุขมันมาตอนไหนฮะ
ทุกตอนที่เด็กร้องไห้แล้วผมทำให้เด็กหยุด ทุกตอนที่เห็นประกายตาของเด็กมีแววความสุข พระราชดำรัสของในหลวงผู้ให้คือผู้รับ
ลุงไม่อยากจะให้ลูกจบสูงนะ แล้วลูกจบสูงแล้วไปไก่เหียแล้วครอบครัวเขาก็ขาดความอบอุ่นเงินนี่ทุกคนต้องการเนาะแต่ว่า คือพอสมควรในฐานะของเขา ถ้าเขาอยู่แบบอย่างในหลวงของเขาแบบอยู่แบบพอเพียงเนาะเขาก็ต้องขยันแล้วก็จะบ่มีอดการบ้านการเมืองเขาก็เขาก็บ่ใครสนใจตัวใดเนาะตัวเขาต้องช่วยตัวเขาไปก่อน
คนแรกที่ผมจะเล่าให้ฟังในวันนี้ เขาเป็นชายวัยเกษียณ แทนที่เขาจะใช้ชีวิตอย่างสุขสบายตามฐานะนะครับ แต่เขากลับลุกขึ้นมาที่จะสอนหนังสือให้กับเด็กๆข้างถนนที่ไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือ ผมกำลังพูดถึงครูปู่ คุณธีรรัตน์ชูอำนาจครับ
บ้านครูปู่อยู่ไหนครับ
อะไรนะ
บ้านครูปู่อยู่ไหนครับ
บ้านที่ที่ว่าหมาดุเนี่ยฮะ
ครับผม
นี่นี่
อยู่ไหนครับพี่
นี่นี่ครับ
ป้าคะแล้วบ้านครูปู่อยู่ตรงไหนอะคะ
นี่ค่ะหลังที่สองจ้ะเนี่ยหลังที่สองนี่จ้ะ
ครูปู่เป็นไงบ้างคะ
เสาร์อาทิตย์ไม่เคยอยู่เลยไปสอนหนังสือเด็กทุกทุกวันเสาร์อาทิตย์ แต่บางครั้งวันธรรมดาก็ไปนะต่างจังหวัดก็ไป
คุณป้ารู้จักครูปู่มานานหรือยังคะ
นานแล้ว
เป็นคนยังไงคะ
ก็ดีใจดีกับเด็กๆนะแบบว่ายังไงแบบ อยากจะช่วยเด็กๆด้อยโอกาสอะไรเงี้ยเหมือนว่าในซอยนี้ดูแลเด็ก <laughs> ดี คุณปู่ใจดีมาก
ปกติไปสอนทุกวันป่ะ
เสาร์อาทิตย์
เฉพาะเสาร์อาทิตย์
เต็มวัน
เต็มวันเลยใช่ไหมฮะไปแต่เช้านี่ไปทำอะไรก่อนครับ
ไปนั่งไปจัดไอ้โต๊ะ
ไปจัดโต๊ะไปจัดโต๊ะให้เด็กก่อนเด็กประมาณกี่คนครับ
ใช่ ประมาณทั่วๆไปที่มันมาก็มาเด็กมาก็ประมาณสิบแปดคนยี่สิบคนเนี่ย
นะนี่กี่ปีมาแล้วที่ปู่ทำ
สิบสอง
แล้วทำไมถึงอยากอยากทำอ่ะ
มันมีแรงบันดาลใจอยู่สองข้อ
คือ
หนึ่ง เรามีอาชีพเป็นครูเก่า
อ่าฮะ
นะฮะ
ครับ
เป็นครูมายี่สิบปีไง
อ่า
และสองผมเป็นคนกรุงเทพ
อ่าฮะ
ก็ รู้ วิถีชีวิตของชาวบ้านดีเพราะกรุงเทพมันมีสลัมเยอะไง
อืม
เห็นไหมฮะ
อืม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 
มันเมื่อมีสลัมเยอะเนี่ย ความแตกต่างระหว่างการศึกษามันก็ไม่ไม่ไม่เท่าเทียมกัน
อืม
เด็กในสลัมจะได้โอกาสกว่าเด็ก
อืม อืม
ระดับกลาง
อืม
ผมก็เลยมา
มาลอกมันนี่อ่าอืม
สอนเด็กอ่าใช่
อ่าครูเดี๋ยวครูจะครูต้องไปขึ้นรถที่ไหนครับ
ตรงเนี้ย ผมเป็นผู้นำในการทำงานตรงนี้เราก็ต้องไปจัดสถานที่ก่อนครูอาสาสมัครทั่วไปแล้วก็เกรงใจเขา
ต้องรอจังหวะเขาอยู่แต่คุณครูเป็นแกนหลักในการสอนการเรียนสิ่งที่สอนคืออะไรบ้างครับ
ใช่ ใช่ ลักษณะการสอนของเราเป็นบูรณาการนะครับเราเราเน้นทางด้านกิจกรรมไงวิชาการเราไม่เน้นมากมายเท่าไหร่แทรกพวกคุณธรรมจริยธรรมเด็กพวกนี้เขาขาดมากนะเราชี้แจงให้ผู้ปกครองเขาทราบว่า
คือ สำคัญแค่
การศึกษามีความสำคัญขนาดไหนให้
ครับ
ให้เขาเข้าแล้วก็แนะนำบอกว่ากทมทั้งหมดเนี่ยไม่เสียสตังค์เรียนฟรีด้วยมีอาหารกลางวันกินด้วยแล้วก็มีเสื้อผ้าให้อีกสองชุด
เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถตรงนู้น
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนั้นมีเด็กเยอะไหมครู
ก็ประมาณเกือบเกือบยี่สิบคนนะครับ
เกือบเกือบยี่สิบคน
น่าใช่
เด็กตอนนี้เด็กก็จะรอครูอยู่
ไม่ <laughs> เขาครูไปรอเด็ก
อ๋อครูไปรอเด็ก
เดี๋ยวผมจะไปตามเด็กแต่ในบ้านเลย
ขึ้นรถเมล์
ขึ้นเมล์รถเมล์ตรงนี้สะดวกครับ
ค่ารถเมล์เท่าไหร่ครู
เออ ครึ่งราคาผม
อ๋อเหรอแต่ผมเสียเต็มนี่
เออ <laughs>
คือเด็กคนนี้ก็ติดเกมแล้ว
เออเจ็ดแปดขวบก็เล่นกันแล้วติดเกมแล้ว
เด็กเอาเงินที่ไหนเล่น
ขอพ่อขอแม่มากินข้าวตอนเช้าก็ไปเล่นหมดแล้วหิว มาหาครูปู่หิวครับ ก็เล่นเกมหมดแล้ว ผมก็เลยดีนี้ปัจจุบันนี้ลงโทษมาให้กินน้ำเปล่าไป เออนี่นี่นี่กินน้ำเปล่าไปแล้วคอยไปตอนเที่ยงเพราะว่าเที่ยงเที่ยงผมแจกนมเนี่ย
ที่ครูทำอยู่อย่างเงี้ยครับมีใครมาช่วยไหมครับ
อ๋อใหม่ๆไม่มีครับใหม่ๆก็เราก็ควักกระเป๋ากันเองนะฮะปัจจุบันนี้ผมก็ต้องขอบคุณสื่อด้วยนะคนก็ดูคนเขาเห็นเขาก็นะครับบอกจะช่วยอะไรได้บ้าง นะครับผมก็บอกสมุดดินสอปากกามาเถอะแล้วเงินทุนการศึกษาปัจจุบันนี้ผมเปิดมีแล้วมีแล้วนะครับแล้วก็มีทุนใหญ่ๆก้อนใหญ่ๆก็คือ สโมสรไลออน
อ๋อ ก็ช่วยเหลืออยู่
ปีละแสน ไอ้คำว่าเกษียณนั่นคือเกษียณในหน้าที่ แต่คำว่าครูไม่มีคำว่าเกษียณนะครับสอนจนกว่าเราจะหมดแรงไปเลยที่ผมทำตรงนี้ภูมิใจในความสุข
ความสุขมันมาตอนไหนฮะ
ทุกตอนนะครับที่ที่ที่ผมสอนเด็ก ทุกตอนที่เด็กร้องไห้แล้วผมทำให้เด็กหยุด นะฮะทุกตอนที่เห็นประกายตาของเด็กมีแววความสุข พระราชบัญญัติของในหลวง มีอยู่คำไงฮะผู้ให้คือผู้รับ
พระองค์ทรงเป็นแรงบันดาลใจอะไรให้ครูบ้างครับ
ก็เป็นตัวอย่างในการทำงานเพื่อสังคมไง แค่นั้นสั้นๆดี
ทุกๆวันครูปู่จะมาแต่เช้าเพื่อมาเตรียมสถานที่ที่จะสอนเด็กๆซึ่งก็คือร้านขายก๋วยเตี๋ยวในละแวกนั้น นอกจากจะจัดพื้นที่แล้วครูปู่ยังต้องออกเดินไปตามเด็กมาเรียนอีกต่างหาก
เด็กๆไอ้แก้มไอ้เกดมาเกดไอ้เกดเป็นหุ่นไอ้เกดเป็นหุ่น เออเมื่อกี้เห็นไอ้นั่นออกไปเดินมันออกคนเดียวอ่ะใช่ไหม
อ่ะแก้มล้างโอ้โหเห็นเห็นเลยเพิ่งตื่น
ใส่รองเท้าวันนี้ใส่รองเท้าเลยนะไอ้เติ้ลไปไหนไอ้เติ้ลเออมันมีอะไรตีห้าที่นี่ เติ้ลเติ้ลไอ้เกดไอ้แก้มเตือนมา โอ้โหนี่เพิ่งตื่นนี่หว่า กินข้าวยังอ่ะจะไปตามเนี่ยจะจอมไอ้นั่นไอ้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 ตื่นยังไอ้ ตื่นแล้วนะ โอเคเออ เดี๋ยวเขาออกไปนะ อ่าจ้าจ้าจ้า ไปไอ้โก้กับนัดไปก่อนไอ้เติ้ลไปทีหลังนะ ไปยกของนะนัดไปยกของนะ ไอ้โก้ยกของนี่โก้เป็นเด็กดีแล้ว ไอ้เติ้ลเพิ่งจะตื่น ไอ้ล้างหน้าแปรงฟันยังแก้มไปเดี๋ยวไปนะ เดี๋ยวก็มากัน
นะฮะ
ไปยกของไป
ต้องต้องมีทั้งหมดประมาณกี่คนฮะ
ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดคน
อ๋อนี่นี่แก๊งนี้เลยใช่ไหมฮะ
เออใช่
นี่นี่คือก็มีเด็กมีลูกมีครอบครัวอยู่ในนี้
เออในนี้ใช่เมื่อกี้เข้าไปมันก็ตามไปนะ ไปได้แล้วไปไปไปเอาของ นั่นน่ะไป อีกถุงหนึ่งก็เข้าสองสองมือหิ้วกันเออไปได้แล้ว ไม่มีขนมใช่ไหม ช้าช้าช้า เอาเลยไหวเลยเอาอุ้ย อุ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs>
รู้จักครูปู่มา ยี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะ ตั้งแต่ ตั้งชุมชนใหม่ๆอะค่ะ ช่วยเหลือพวก พวกแม่ค้าลูกแม่ค้าที่จะมาเรียนหนังสือที่นี่อะค่ะ เห็นเด็กมันเดินไปเดินมาไม่มีที่เรียนอย่างเงี้ยก็อยากจะสนับสนุนเด็กมันก็ไม่ไปไหนอะถึงเวลาก็ มาเรียนที่นี่ พ่อแม่บางคนก็หาว่า ครูปู่ได้เงินจากอะไรมาแล้วก็มาทำตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆแกไม่ใช่
ครูปู่สอนอะไรเราบ้างไหนเล่าให้พี่ฟังสิ
วัฒนธรรมแล้วก็ประวัติของประเทศไทยอะไรพวกนี้
เคยโดนครูปู่ทำโทษไหม
ไม่ค่อยเคย
แล้วรักครูปู่ไหม
รักมากครับ ไม่อยากให้ครูปู่ล้มเลิกโครงการนี้ไป เด็กบางคนเขาอาจจะได้เรียนโรงเรียนที่ไม่ค่อยดี อาจบางสิ่งบางอย่างเขายังไม่รู้ แต่ครูปู่เขาสอนทุกอย่าง มี กิจกรรมให้เล่น มีส่งเสริมพัฒนาเกี่ยวกับด้าน ปัญญาอะไรพวกนี้ครับ
สักครู่เรามาชมกันครับว่าครูปู่แกทุ่มเทและให้กับเด็กๆมากขนาดไหนและมันส่งผลอย่างไรกับเด็กและตัวครูเองบ้างครับ สนับสนุนรายการโดยกองทัพบก มาร่วมพลิกใจกับโครงการรักป่าสร้างคน แปดสิบสี่ ตำบลวิถีพอเพียงของปตท.